สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะมาพบกับนุ้ยเนาะรถนะคะ NissanNavara NP สามร้อย ตัวนี้เป็นตัว Navara เนาะ สองจุดห้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ที่สำคัญ คันนี้ไมล์หมื่นหก ไมล์หมื่นหกอ่ะ ตีซะไมล์หมื่นโลแล้วกัน คันนี้นะคะ NissanNavara NP สามร้อย ปี สองพันยี่สิบ ไมล์หมื่นหกเท่านั้นลูกค้าขาปี สองพันยี่สิบ นะ คือปีเดียวกับในโชว์รูม โฉมเดียวกับในโชว์รูม คือในโชว์รูมไม่มีแล้วอะที่จะแบบโฉมใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ คืออันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลย เป็นโฉมปีปัจจุบันนะคะสำหรับ NP สามร้อย ตัวนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราขออนุญาตเปิดราคาพิเศษในไลฟ์สดเลยละกันนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะเครดิตดีลูกค้าสามารถกู้ได้เต็ม เครดิตดีสามารถกู้ได้เต็ม ผ่อนอยู่แค่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น กระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นเหมือนสีเทานะคะ ตัดสี silver เนาะแล้วตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวโอโม ไฟของเขายังใหม่และสวยไม่มีแตก ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นไฟเดิมของโรงงานเลยเป็นไฟเดิมของโรงงานนะคะ แล้วถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเนาะต้องการที่จะแบบว่าติดตั้งเพิ่มเติม เพราะว่าต่างจังหวัดอาจจะวิ่งแบบเราต้องใช้ไฟตัดหมอกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เขาทำเบ้ามาให้แล้ว นุ้ยบอกก่อนเลยนะว่ายางใหม่เพราะว่าเป็นรถใหม่อยู่แล้ว ลูกค้าอันนี้เป็นล้อกระทะตามปกติของเขาอยู่แล้วนะคะเนาะอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะนะเป็นเกียร์ หก สปีด เครื่องยนต์ วี จี เอส Turbo นะคะ ตัวนี้ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo มีเทอร์โบแล้วนะ บอกเลยใช้คันนี้ไปนะคะ หายห่วงมาต่อค่ะสำหรับกระจกมองข้างของเขาเหมือนเดิมๆค่ะ จะเป็นสีดำ มือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ ขอบยางต่างๆ อ่ะ แน่นอนปี สองพันยี่สิบ ลูกค้าไม่ต้องห่วงสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะ ตัวนี้เป็น สองจุดห้า วี จี เอส Turbo ที่นุ้ยบอกไปนะ ที่เหยียบขึ้นรถกระบะด้านหลังนะคะ ขึ้นกระบะด้านหลังก็คือเขาจะทำตัวนี้มาแล้วนะคะ ตัวเหยียบเพื่อจะขึ้นท้ายกระบะ ลายนูนนะคะ ลายนูนของตัวที่เขาสกรีนออกมาเป็นนิสสัน คือถ้ามีชนหรือเก็บงานหรือทำสีหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้ามันจะไม่เนียนเท่านี้นะคะตัวนี้บอกเลยนะว่าเดิมๆจริงๆนะ ใครสนใจรีบเลยนะคะเพราะว่า NissanNavara NP สามร้อย เหลือคันเดียวดู liner นะ ลูกค้าดู liner นะคะ liner ตัวนี้นะเป็น liner แท้จากศูนย์เป็น liner แท้จากโรงงานยังมีเอ่อล่องอะให้น้ำไหลผ่านได้คือคันนี้ แทบจะไม่ได้ค่อยได้บรรทุกเลยเพราะว่ารถอย่างที่บอกค่ะเป็นรถใหม่มากปี สองพันยี่สิบ แล้วรถใหม่แค่หมื่นกว่าโลเท่านั้น ย้ำนะไม่หมื่นกว่าโลเท่านั้นไม่แท้นะคะไม่แท้ออกศูนย์ออกห้างเลยนะคะลูกค้า ไม่ได้วิ่งเลย ในส่วนของไฟท้ายนะคะนิสสัน NP สามร้อย ลูกค้าขาสังเกตนิสสันตัวเก่ากับตัวใหม่ของเรานะ แตกต่างกันนะคะไฟของเขาจะมีสามขั้นนะลูกค้า ตัวท็อปสุดอะ ฟังก์ชันเราต้องมาดูข้างในเนาะเพราะว่าด้านนอกก็เหมือนรถ กระบะทั่วไปนะคะด้านนอกก็จะเหมือนรถกระบะทั่วไป แต่ว่าด้านในเขาไม่ธรรมดาค่ะนะคะ สำหรับตัวนิสสันนี้น่าใช้มากนะ เออ เริ่มต้นอย่างแรกเลยค่ะสำหรับประตูด้านข้างนะตัวนี้นะคะจะเป็นเอ่อ กระจกนะคะไฟฟ้า นะด้านข้างเนาะเห็นไหม คอนโซลด้านหน้านะคะลูกค้าสีดำสนิท วิทยุหรือฟังก์ชันแอร์ต่างๆนะคะเขาจะตัดตรงนี้เขาจะตัดดำตัดสีเทา นะคะสีเทาเมทัลลิกเนาะ เงาเงานะคะสวยคือเขาออกแบบมาด้านหน้าเนี่ยสวยมาก นะไฟฉุกเฉินใช้งานได้นะคะวิทยุนะคะใช้งานได้ตามปกติเนาะอ่ะ นี่แอร์นะคะฟังก์ชันต่างๆนะตัวนี้เป็นตัวท็อปก็คือไฟฟ้า นะไฟฟ้าก็คือเป็นกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกระจกหูช้างแล้วนะกระจกด้านข้างเนี่ยมันก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยซึ่งลูกค้าไม่ต้องแบบเปิดกระจกเพื่อไปปรับนะคะ เล่น ยู เอส บี หรือว่าเล่น เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะใครจะรู้ล่ะว่ารถหัวเดี่ยวนะคะสามารถเล่น ยู เอส บี ก็ได้เล่น เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้ แก้วน้ำนะคะคุณแยกกันไปเลยค่ะ สองฝั่งนะ สำหรับเบาะที่นั่งนะคะจะเป็นสีเทาลูกค้าขาเป็นสีเทานะตัวนี้เขาทำมาใหญ่เพิ่มขึ้นกว่ารถพวกโตโยต้าหรืออะไรปกติเนาะเพราะว่าใหญ่เพิ่มขึ้นเพราะว่าอาจจะให้เด็กติดรถเนาะเกียร์นะคะตัวนี้ที่สำคัญเป็นเกียร์หก speed สามารถ change เกียร์สามารถทดได้เยอะนะคะลูกค้านะอ่ะระบบแอร์ทุกอย่างเย็นฉ่ำใช้งานได้ปกตินะคะเย็นฉ่ำจริงๆเพิ่งเปิดนะเนี่ยไม่อยากลงเลยเย็นมากอันนี้กล้าการันตีนะคะลูกค้าเพราะว่าเรามีทีมงานการซื้อรถนะคะทีมงานในส่วนของการซื้อรถเนี่ยค่อนข้างดูประวัตินะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ